ต้อนรับน้องใหม่นะฮะ เข้าประจำการอีกหนึ่งคัน ซาไกนะครับ SV 521D ฤกษ์งามยามดีครับผม นี่ รอต้อนรับนะครับผม พี่ๆรอต้อนรับครับ First start นะฮะ เตรียม landing
ครับ นี่กรองน้ำมันเครื่อง กรองไฮดรอลิกสองลูก แล้ว250 ชั่วโมง เราจะมาถ่ายน้ำมันครั้งแรก อันนี้กล่อง เก็บเครื่องมือ
โล่ง
โล่ง เอาไว้ใส่พวกจระบีเครื่องมือกระบอกอัดมีสองข้าง
ครับ
นี่กล่องไฮดรอลิกอยู่นี่ อันนี้ solenoid สั่น หยาบกับละเอียดคนละตัว
ครับ นี่ก็เช็คระดับน้ำมัน
นี่เช็คระดับน้ำมันครับ
เครื่อง
ระดับน้ำมันเครื่อง
อันนี้นิด อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ ได้สองอัน
มีฟูน บางคนแย่ไม่สุด มันครึ่งๆกลางๆเงี้ย ต้องดันไปให้สุดไม่งั้นฝุ่นเข้า
ฮะ
โกเบก็เหมือนกันเจอแล้ว
อันนี้คือเติมมันเครื่อง
ที่เติมน้ำมันเครื่องครับ
อ๋อ
แล้วอันนี้ solenoid ดึงดับ ตัวนี้ ให้ สวิตช์ดับเป็น solenoid ดึง
ครับ
ขาคันเร่ง ไดชาร์จ กรองอากาศ แล้วก็ ไอตัวนี้มัน indicator ตัวจับกรองตันไม่ตัน
อืม
ถ้าสีแดงตัน ถ้าสีเหลืองก็ค่อนข้างจะตันแล้วใกล้จะตัน
ครับ
ปกติมันสีเขียวๆ หรือสีขาว
ของดีเซลนะ
กรองอากาศครับ
อ๋อกองอากาศ
ด้านบนครับ
ตุ่มนี้เอาตุ่มนี้ก่อนตุ่มนี้เป็น ตุ่ม สัมพันธ์กับ ตัวนี้ สวิตช์ ถ้าเราใช้ตัวสวิตช์ตัวนี้แล้วตำแหน่งต้องอยู่ตัวนี้
สั่น
ถ้าเราไม่ใช้ตัวโน้นเราก็บิดไป แล้วก็มาบิดสั่นเอา
ครับ
อันนี้สั่นละเอียด นี่สั่นหยาบ
ครับ
อันนี้ ไฟสวิตช์ไฟหน้า หัวเก๋ง
ฝั่งนี้
กระต่าย อันนี้ parking brake eco mode เฮ้ยติดเครื่องนะ eco mode ไฟมันจะแดง ไฟ eco mode
อืม
ไฟออกมาละ ตอนหยุดทำงานให้กดปุ่ม parking brake ถ้าทำงานเราก็ปลดออก
อ่าครับผม
ครับ
แค่นี้
แค่นี้
ไม่มีอะไรซับซ้อน
การสตาร์ทเครื่อง
อ๋อเบรก
ใส่เบรกก็เบรกก็ใส่เกียร์
ครับ
เครื่องดับ
ฮะ
เหมือนเรากดไอ้นี้ไว้
ครับ
เครื่องมันจะดับ
ระบบ safety เขา
ครับ ถ้า ขนาดสตาร์ท มันต้องอยู่ตำแหน่ง N ไป ข้างหนึ่งข้างใดไม่ได้เดินหน้าถอยหลังไม่ได้ไม่ติด
ไม่ติด ไม่ติดไม่ติด
ไม่ติด อันนี้แต่
โอเค
เบาะปรับได้ครับ เพิ่งเห็นเหมือนกัน นี่
รอยโหลตั้งน้ำหนักยังไงนี่
ยกตั้งหมุนได้เลยครับ
นี่น้ำหนักบอกอยู่
หมุน
นี่ไม่ซับซ้อนมันบด
อ่า
โอ้โห ตำแหน่งดีเนี่ยดูแลรักษาไงถ้าเกิดเป็นคันเก่าคันนู้นอยู่ใต้เบาะ
แต่บอก
ต้องรื้อเบาะออก
นี่ดูแลสังง่าย
อันนี้อยู่ด้านข้าง สวย เก็บก่อนนะเก็บก่อนนะเดี๋ยวรถพ่วงจะออกงานแล้วนะครับ ผิดกับคันเก่าเราเยอะเลยครับผม อย่างว่าแหละครับผม รถคนละยุคกันแล้วนะ เริ่มจากลานในบ้านก่อนเลยครับตัวนี้น่าจะเป็นสั่นละเอียดสั่นหยาบนะครับเปลี่ยนไปทางขวา น่าสังเกตเหมือนกัน โอ้โห นึกว่าแผ่นดินไหว